สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อกด subscribe กดกระดิ่งจ้ะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยจ้ะเด้อช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะ อืมส้มจุก อืม นี่จ้ะ อ่าเด็กๆอยู่นี่จ้า เด็กๆอยู่นี่นะจ๊ะมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้า อืม ออกไปจากตัวละพ่อ ฮะ พ่อ อืม อืม เดี๋ยวจะออกไปซื้ออาหารเปียกแล้วจ้ะ พอดีคุณแม่ท่านชื่ออะไรไม่ทราบนะจ๊ะ คุณแม่เขา โอนคะแนนมาให้ไปซื้ออาหารเปียกมาให้เด็กๆที่ทำหมันจ้ะจะได้ใส่ยาอักเสบเนาะก็ขอขอบพระคุณพ่อขอบคุณแม่เนาะมากๆนะคะที่ โอนคะแนนมาให้ไปซื้ออาหารเปียกให้เด็กๆที่ทำหมันนะขอบคุณมากๆค่ะขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยแม่เด้อแล้วก็ ให้แม่เฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปด้วยจ้ะเด้อ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะแม่เนาะ แม่ท่านก็เลี้ยงแมวเหมือนกันท่านก็รักสัตว์รักแมวเนาะ ท่านก็ว่าเอ๊ะเห็นเด็กๆทำหมันมาแล้ว ไม่แข็งแรงท่านก็เลย อ่าโอนคะแนนมาให้ซื้ออาหารเปียกมาให้เด็กๆเน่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  เอา มีที่ฉี่เยอะแยะไม่ฉี่ ปีนมาฉี่ตรงนี้เจ้า อืม เพิ่งทำหมันมาเนี่ยจ้ะ เนี่ย ไปเลย ไป เอาไหลมาไหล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  อืม อืม ตีหมอกเอ้ย มีที่ฉี่เยอะแยะไม่ฉี่มา ฉี่ตรงนี้เฉยเลยเนี่ยอ่ะ นี่ก็อ้วนจนหลังแอ่นหมดแล้วเนี่ย ใบเงินเนี่ย เอ้ย อ้วนจนหลังแอ่น พ่อเอาเอาอันนี้มาถูนี่ให้นั่น เนี่ย ฮะ
ถูแล้ว
บแมน นี่มันเหนียวใส่นั่นค่ะนะ นี่คือไม้กวาดถูยา ใบเงินนี่ชอบ ชอบไอ้นี่จริงๆเลย อันนี้คือไม้กวาดถูพื้นข้างนอกนะคะ ตัวเมียทำไมไม่เห็นออกมา สวยเอ้ยเป็นไงมั่งลูก ฮะ หนูสวยอยู่ข้างในหนู สวย เจ็บแผลลูก สวยเจ็บแผล ก็ขอให้แม่ ท่านสุขภาพแข็งแรงนะ ขอให้ แม่ร่ำร่ำรวยรวยได้จ้ะเด้อ อยู่ดีมีแห้งนะจ้ะแม่เด้ออยู่ดีมี อยู่ดีมีความสุขหลายๆนะจ้ะแม่ ก็ขอบพระคุณหลายๆจ้า โอ้ย ไปตีน้อง เฮ้ย นี่จ้ะ ไม่ออกอย่าร้องออก ส้มจุก ทำอะไรนะฮะ ฮะ หืม หืม ยังตีกันอีกแล้วเนาะ ไม่ออกไม่ออกบอกว่าไม่ออก เนี่ยจะออกข้างนอกเราจะออกข้างนอก เนี่ย ส้มจี๊ด กินเก่ง เนี่ยเด็กๆรุ่นต่อไปก็นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ดำเกิง ห้าตัวผู้ล้วนๆเที่ยวหน้าตัวฮะนี่จ้ะ นี่ส้มจุกเมื่อวานนี้นี่ เริ่มแข็งแรงแล้ว อืม โนนใบเงิน นี่ตาไม่ตามาคีนะ <laughs> ตาเหล่ แมวตาเหล่ก็มีเนาะ ตาเขาสวยนะแต่ว่าตาเหล่ เอ๊ะ เป็นไรตีแต่กันฮะเนี่ย แม่ไม่ให้ออกหรอกนะจะบอกให้ อย่า นะ น้ำตาลนี่ไม่ยอมเข้าบ้านเลยเดี๋ยวจะตีให้หน้าดูเลย อ่าเล่นกันอีกอ่ะ อืม ดำเกิงนี่เก่งนะดำเกิง <coughs> ดำเกิงเก่งขึ้นทุกวันเลยดำเกิง นี่ อืม โอ้โอ้สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะกด subscribe กดกระดิ่งจ้ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามจ้าขอให้พ่อแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงได้จ้ะเด้อ ขอบพระคุณจ้าสวัสดีจ้า